สวัสดีครับเพื่อนๆพบอีกแล้วกับผม FPS หัวใจนั่งเล่น The Game Zenless Zone Zero ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เป็นก็คลิป เล็กๆน้อยๆนะเล็กๆน้อยๆก็สำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่แล้วก็เพิ่งกลับมาเล่นนะว่าจะเลือกตัวละคร1ปี ระดับ S ตัวไหนดีนะ เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ตรงนี้ใช่ไหมก็ไม่เลือกแต่ก่อนจะดูตรงนี้ เรามาดูตัวละครของเราก่อนครับว่า เรามีตัวละครหลักตัวไหนมากที่เราเล่นอยู่นะ ที่เราขาดอยู่ก็ได้พูดได้ง่ายนะ นี่ตัวละครที่ผมมีใช่ไหม นี่ตัวละครที่ผมมีใช่ไหม
On you. I'll help you win. The lunch is on you.
สับ ตัวละครก็เนโกบาตะนี่ผมตัดเลยนะเพราะว่าผมมีน้องเขาซ้ำมาหลายครั้งแล้วนะประมาณ2ครั้งแล้ว ก็อยากจะเอาตัวละครสำหรับที่ว่ายังไม่มีก็น่าจะเป็น
Hey, don't look down on me.
โคโรนานะโคโรนาก็สายไฟธาตุไฟนะ โจมตีรุนแรง อันนี้ผมยังไม่มีผมจะไปเลือกคือว่าอยากจะให้เป็นครบทีมนะ สำหรับทีมของตัวละครของ พวกตอนพวกนี้
It's our turn, bro.
นะ พี่หมีพวกเนี้ย
Time for some hard labor?
เวนนะ ก็เลือกได้ครับไปเลือกดีกว่า
I'll help you win. The lunch is on you.
เลือกเลยนะ ถ้าว่าแต่ว่าถ้าว่าใครถามว่าใน6ตัวละครนี้ถ้าใครอยากได้ซับนะผมแนะนำนี่เลยครับ เป็นเกรซนะ เป็นนี่เลยดีกว่า ถ้าเป็นน้องเกรซนะเกรซก็สำหรับ สายที่ว่าเป็นสายซับนะก็เล่นได้ครับ เนี่ยสายซับสายเกรซ stun นะก็เล่นได้นะซับ stun อะโจมตีปกติเขาก็โอเคนะ แล้วก็ นีน่านะนีน่าก็จัดว่าเป็น sup ตัวละคร sup ที่ดีเลยแหละสำหรับคนที่ว่ายังไม่มี sup นะ แล้วก็ถ้าว่าหากว่าเอาตัดไฟที่ว่าโจมตีเก่งๆจริงอ่ะก็นี่เลยครับ ซื้อ11นะ น้องเขาโอเคเล่นได้นะเล่นได้ แล้วก็อีกตัวก็พี่หมานะ เรออนนะ <coughs> ก็เลือกได้นะไลออนนะแต่ว่าผมเลือกนี่เลยกันครับเพราะว่าผมยังขาดอยู่ ไปเลยยืนยันตัวละคร
Got a tough job, huh? I'm on it!
ตั้งแต่อัปเดตมากระตุกกระตุกใช้ได้เลยนะ โอเค <laughs> ครับ อันนี้เลือกไปแล้วใช่ไหมก็มาแนะนำนี่มั่ง อันนี้ผมสำหรับอุปกรณ์ประจำตัวใช่ไหม ผมแนะนำให้เป็นของนี่นะ เป็นของซื้อ11นะถ้าแบบว่าคนที่เล่นซื้อ11อ่ะ คือยังไงอ่ะเขาก็ โจมตีแรงในสายไฟนะในธาตุไฟอ่ะ ก็แนะนำให้มาดูตัวละครก่อน
Did you call me?
เนี่ย
Awaiting further instructions.
11 ติดตั้งใช่ไหม คือผมมีของเขาระดับ60เลยนะแต่ว่า รู้สึกว่าของเขายัง ไม่ work อ่ะ3ดาวยังไม่ work ถ้าว่าโจมตีรุนแรงใส่ของเขาดีกว่านะ ถึงจะ3ดาวนะก็ใส่ของเขาดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่า
Ready and waiting.
ประจำตัวของซื้อ11แรงกว่าแล้วก็เป็นสายที่ว่าโจมตีรุนแรงกว่าได้อีกอย่าง ถ้าว่าใน ID ผมอ่ะผมมีน้องเขาซ้ำมาเนี่ยถึง3เลยนะ เนี่ยปลดล็อกแบบ3แล้วก็เป็นตัวเบรกแบบถ้าสายไฟได้เลยนะ ตัวเบรกได้เลย ผมจะไปดูหน่อยว่า <laughs> น้องเดินตัดหน้ากล้อง ว่าไอของซื้อ11ตัวไหน มันบอกป่ะ น่าจะบอกนะ ของเกรดเหรอ มันดูรายละเอียดได้ใช่ไหมจำไม่ได้ว่านี้หรือเปล่าส่วนซื้อ11รายละเอียด ใช่อันนี้จริงด้วยเนี่ย ฮะ ก็อย่าเสียเวลาเลยครับมาเลือกไปเลือกเลย ยืนยันไปเลย คริสโตน ข้ามไปเลย เดี๋ยวค่อยไปอัพเอา ก็ของรางวัลนะก็รับไปตามอัธยาศัยไปเลย โอ้โห 1,600เลยเหรอ อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยของเควส ไม่ต้องรีบครับเดี๋ยวค่อยมาทำก็ได้ ค่อยว่ากันตามเนื้อเรื่อง โอเคครับก็ประมาณนี้ครับที่ว่ามารับ1ปีตัวละครนะใครอยากรับตัวไหนก็แล้วแต่พิจารณากันให้ดีนะว่า จะว่าเอาตัวละครไหนไปเป็นตัวเลไปเป็นตัวเบรกเป็นตัวปั้นนะตัวซับตัวสตันตัว โจมตีรุนแรงก็ลองคิดดูครับก็สำหรับผมก็มีแนะนำมาแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อกำลังใจช่องผมเดี๋ยวผมจะมีคลิปมาสุ่มนะมาสุ่มอาจารย์อี้หวนนะก็ได้เพชรมาค่อนข้างจะเยอะไม่ใช่เพชรอีก ตัว ได้มา10,900อยากได้สัก12,000นะแต่ไม่เป็นไร เรามีอันนี้อยู่เยอะอยู่ ครับก็ bye bye ครับ bye bye